สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดสามชุกนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก อุ้ยนี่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 ตัวอะไร นี่ น้องตัวเฮียนะคะ อยู่ใต้นี้เห็นไหมคะ เห็นหางไหมนี่นี่ค่อยๆเคลื่อนตัวแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องไปไหนแล้วเนี่ย น้องไปไหนแล้ว แสดงว่าที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ก็เลยมีตัวพวกนี้เยอะนะคะ น้องออกมาให้เชยชมนี่แสดงว่าอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้นะ ถ้าคิดในแง่บวกเนาะ แล้วก็นี่ดู นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ธรรมชาติสุดๆเลยอะ่ะ แล้วก็เราต้องข้ามสะพานนี้นะคะ แต่วันนี้เพิ่งมาอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราลงไปทางนี้นะคะ ที่มีมังกรนะคะ นี่สะพานที่อันซีนนะคะ เราจะต้องมายืนถ่ายรูปกันจุดนี้นะคะ เวลาที่มากับ เป็นคณะนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็มีของเด็ดๆเยอะมากนะคะ อุ๊ยทำไมคนแน่นอย่างนี้ แสดงว่าเขามีของดีนะคะ นี่ยืนต่อคิวกันยาวมากนะคะ นี่เลย ร้านนี้ขายเป็ดนะคะ เป็ดย่างเป็ดพะโล้นะคะ สูตรไหหลำคนแน่นมาก แน่นทุกร้านเลยค่ะ ที่แบบดังๆเนาะ แล้วก็ของแปลกๆของที่แบบ บ้านเราไม่มีขายอะที่นี่ก็มีขายแต่บางอย่างก็เป็นของที่มีขายทั่วไปเนาะแต่ของที่ไม่มีขายที่นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นชามยักษ์อะไรเงี้ย ลูกชิ้นใหญ่เท่าหัวเด็กอย่างเงี้ย แล้วก็ ข้าว ซี่โครงหมูอย่างเงี้ยซี่โครงหมูใหญ่ๆมาเลย แต่วันนี้ไม่ทันนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มจะหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปหาร้านอร่อยๆแถวนี้กันก่อนนะคะ ว่า จะทานอะไรดีเนาะอุ๊ยเราไปสะดุดร้านนี้ คนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชิม เดี๋ยวขอดูรอบๆแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะวนกลับมาใหม่ นี่กลับมาแล้วนะคะ ร้านนี้คนแน่นมากถึงขั้น นั่งรอแบบยาวจริงๆค่ะ รอนานมากๆ แล้วก็ดูบรรยากาศนะคะ นี่บรรยากาศเก่าๆนะคะ รอนานไม่นานคือหิวซกเลยอะชามละ70 บาทใหญ่มโหฬารนะคะ ใหญ่แต่ชามนะคะ <laughs> เอาล่ะ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันก็อย่างเงี้ยแหละเนาะใหญ่แต่ชามจริงๆค่ะ แล้วก็รสชาติก็โอเคอยู่ยังทานได้อยู่ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ รอนานมากเรารอกันนานประมาณ เกือบ40 นาทีอะ แล้วก็ คือเหมือนกุศโลบายมั้ง ให้รอนานๆจะได้หิว หิวแล้วจะได้อร่อยไง คิดเชิงบวก มา แล้วก็ไปเจอสะดุดตานี่ร้านนี้เลยค่ะ เขาเขียนเพ้นท์ให้ด้วยนี่เห็นไหม ผึ้งก็ได้ของฝากมาให้ครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ เข้ากับหน้าเพื่อนๆของผึ้งมากเลย นี่ไม่แพงเลยค่ะ 39 บาท แถมขายใน เฟซบุ๊กแล้วก็ใน Shopee Lazada ด้วย ชื่อร้านนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ชื่อร้านอะไรนะ กูไอเดีย หรือไอเดียกูอะไรสักอย่างเนี่ยไอเดียกูสิ นี่เลยค่ะ มีแก้วเกิลพวงกุญแจอะไรต่ออะไรกระป๋องกระเป๋า เพ้นได้หมดเลยนะ แล้วเพ้นเสมือนเลยนะ มีสกรีนแก้วด้วย นี่ คนแน่นจริงๆให้ดูอ๋อบรรยากาศเก่าๆ ถ้าเกิด มีเวลาก็แวะมาเที่ยวสุพรรณบุรีนะจ๊ะ ตลาดสามชุกรอคุณอยู่ และที่สำคัญนี่เด็ดค่ะ บ้านโค้ก เราก็ไม่เคยเห็นเนาะโค้กที่แบบ รูปร่างแบบเนี้ย คือบางทีเราเกิดมาถึง 40 ปีเนี่ย เราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน โค้กที่เป็นรูปร่างแบบเนี้ย สีชมพูอย่างเงี้ย คือรุ่นเราอาจจะไม่ทันไง ใช่ไหม แต่ขวดแก้วครูผึ้งทันอยู่นะคะ เพราะว่าครูผึ้งก็ค่อนข้างแก่แล้วเหมือนกัน แล้วที่นี่ก็ขอลาไปด้วยภาพนี้นะคะ ก็มีน้องๆมาตีระนาดนะคะ สร้างสีสันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า